สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นกพาเข้าป่าอีกแล้ว ฝนตก ฝนตกวันสองวันแล้วนกเลยพาเข้าป่า มาค่ะมาดู มาดูเห็ดผึ้งหัวแดงกันทุกคนเริ่มออกแล้วค่ะนี่ค่ะดู นี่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  มาค่ะเราเก็บกันเลย ดูเห็ดเอ่อ ผึ้งหวานกันวันนี้ เนาะ นี่ดูป่า เข้าป่าแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ สวยไหมป่า นี่ ดูทุกคน โอ้ยเดินมาสองล็อก เพิ่งมาเจอดอกที่สอง เก็บกันเลยค่ะทุกคน โอ้แก่แล้ว ขาแน่นนกเอาขานะคะทุกคน เดี๋ยว เห็ดผึ้งหมวกแดงเนี่ย ขาเขาจะแน่น ขาจะอร่อยค่ะทุกคน นะขายังแน่นอยู่เลยอะ ต้นกินไปหน่อยแต่ก็ ยังแน่นอยู่ค่ะ ดูนก นกจะผ่าขาให้ดูอะทุกคน ขาวขาวจั๊วะเลยเห็นไหม แต่เสียดายหมวกมัน หมวกมันแก่ไปอะทุกคนเนี่ยค่ะ ดูขาขาวจั๊วะเลย โอ้ย สวยอยู่ดอกนี้สวยอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน ป๊าดทุกคนดูนกให้ดูอะไร เห็ดดำค่ะทุกคน โอ้ ฝนก็ตก จะเก็บได้ไหมเนี่ย ดูสิ นู่น ป๊าดติโท เดี๋ยว เก็บก่อนเก็บก่อนทุกคน เก็บได้เท่าที่เท่าที่อำนวยที่อาอากาศอำนวย เพราะว่าฝนฝนตกเหลือเกิน ทุกคน ฝนก็นี่ดิเธอ เอ้าเฮ้ย ไม่ต้องตัดเลย หักขึ้นหักขึ้นเลยอ่ะ ฝนจ๋า ดูดิ มัน อันนี้เห็ดดำขาน้ำตาลค่ะทุกคน โอ้ย ฝนฝนฝนเลือกเอาดอกที่ไม่เละเนาะทุกคนเนาะ ฝนมา มันลุ่ยเลยอะจับแล้วลุ่ยเลยอะ ดูดิ อันนี้ขาก็จะ ออกส้มหน่อย โอ้ยฝนทุกคน ฝนมา มากันทุกคน ฝนหยุดหยุดตกตก บางช่วงนกก็ถ่ายวิดีโอได้บางช่วงก็ถ่ายไม่ได้ค่ะทุกคน แต่เห็ดดำกำลังขึ้นอะ ดูสิ นี่ค่ะทุกคน ถ้าโตเต็มที่ขาเขาจะสวยแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ <coughs> อันนี้บางที่ก็ เริ่มขึ้นเริ่มโต หัวหลุด อืม ยิ่งมาเจอน้ำเนี่ย มันยิ่งเปราะค่ะทุกคนเห็ด วันนี้จะทุลักทุเลหน่อยนะคะทุกคนเก็บเห็ดเพราะว่าฝนมันตกค่ะ ดูค่ะทุกคน เห็ดดำรุ่นแบบเนี้ย กำลังขึ้นเต็มป่าเลยค่ะ ต้องรอเขาสักประมาณสี่ห้าวันค่ะทุกคนยิ่งได้ฝนเนี่ย ยิ่งงาม เดี๋ยวเรารอมาเก็บ เก็บคราวหน้ารอให้น้องโตสักหน่อยนะคะทุกคน รุ่นไหนขนาดเนี้ย พอเก็บได้ค่ะทุกคนนกก็จะเก็บ ไปทำห่อหมก อร่อยดี ส่วนรุ่นไหนที่ยังเล็กอยู่นกก็จะรอ รอให้เขาโตกว่านี้สักนิดค่อยมาเก็บค่ะทุกคน ดำป่านี่ขาสวยมาก